ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ รายการ FudFidFoFi ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคำคล้ายๆกัน ที่อาจจะทำให้เราเนี่ยสับสนได้ เห็นกันบ่อยอยู่นะคะ หลายคำเลยทีเดียว Excuse me กับคำว่า sorry excuse me sorry ทั้งสองคำนี้เนี่ยความหมายก็เหมือนกันนะคะ แต่ใช้ในกรณีไหนเรามาคุยกันเลย Sorry เป็นการขอโทษเพื่อแสดงความเสียใจกับสิ่งเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเสียใจกับสิ่งไม่ดี สิ่งที่น่าละอายที่ทำลงไป หรือว่าผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะแก้ไขนะคะ อย่างเช่น Sorry did I step on your foot? Sorry did I step on your foot? ขอโทษครับ ฉันเหยียบเท้าคุณหรือเปล่า I'm sorry for what I did. ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันทำลงไป Excuse me เป็นการขอโทษเพื่อที่จะขอรบกวน ขอร้อง ช่วยทำอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม หรือว่าเป็นการขออนุญาตอะไรบางอย่างนะคะ ขอโทษที่ขัดจังหวะ อย่างเช่น Excuse me could you talk with me? Excuse me could you talk with me? ขอโทษนะคะ จะขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม หรือจะใช้เพื่อขอโทษนะคะ ที่ทำกริยาไม่สุภาพไม่เหมาะสมเกิดขึ้นค่ะ อย่างเช่น เมื่อเราเผลอไอจามหรือว่าเรอขึ้นมา ต่อหน้าคนอื่นเขาเนี่ยเราก็สามารถพูดขอโทษขึ้นทันทีว่า excuse me excuse me นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใช้คำว่า pardon me pardon me แทน excuse me ในกรณีที่เราไปขัดจังหวะ หรือว่าเมื่อต้องการขอร้องรบกวน หรือว่าขออนุญาตอะไรบางอย่างเนี่ยอย่างเช่น Pardon me would you open the door please? Pardon me would you open the door please? ขอโทษนะคะ ช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหม และในกรณีที่คุยกับใครสักคนนะคะ แต่ว่าเราฟังไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดได้นะคะ ทั้ง sorry sorry หรือว่า pardon pardon excuse me excuse me ในความหมายที่ว่าขอโทษนะ เมื่อกี้นี่คุณพูดอะไรไปหรอ หรือว่าอาจจะพูดไปก็ได้นะคะ Sorry again please pardon me again please ขออีกทีหนึ่งได้ไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้ sorry กับ pardon มากกว่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ใช้ถูกต้องกันมาหรือเปล่า ถ้าไม่ก็ลองปรับดูแล้วก็ฝึกดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ True Visions Group และก็ CT Bright Holdings ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ รายการ FudFidFoFi สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย FudFidFoFi